สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูปูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะเรียนหน้าที่ สิบสอง กันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ได้เด็กๆพร้อมแล้ว เปิดหนังสือหน้าที่ สิบสอง เลยค่ะ ในส่วนหน้าที่ สิบสอง นะคะ จะมีสองฝั่งก็คือการเรียงลำดับจากจำนวนที่มีค่าน้อย ไปหาตัวเลขที่มีค่ามาก แล้วก็เรียงจากค่ามากไปหาค่าน้อยนะคะ เรามาดูฝั่งที่หนึ่งกันค่ะ เขาบอกว่าเรียงตัวเลขตามลำดับจำนวนที่มีค่าน้อยไปหาตัวเลขที่มีค่ามาก ตัวเลขที่มีค่าน้อยคือการนับที่เดินไปข้างหน้านะคะ เด็กๆมาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ เขาให้โจทย์มาแล้ว ก็คือ เก้าสิบห้า หกสิบห้า แปดสิบห้า เจ็ดสิบห้า และก็ ห้าสิบห้า ใช่ไหมคะ คราวนี้ตัวที่เขาให้เรามาก็คือ ห้าสิบห้า เมื่อเขาให้เรามาแล้วเราก็ไปกากบาททิ้งนะคะ คราวนี้เรามาดูหลักหน่วยกันก่อนค่ะ หลักหน่วยก็จะมี ห้า หมดเลยใช่ไหมคะ ทั้งสี่ตัว เมื่อตัวเหมือนกันเราก็ไม่ต้องดูแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูหลักสิบค่ะ เขาให้มาก็มี เก้า มี หก มี แปด มี เจ็ด แล้วเด็กๆสังเกตสิคะ ว่าหลักสิบเนี่ยตัวไหนที่มีค่าน้อยที่สุด ก็คือ หกสิบห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆได้ หกสิบห้า เด็กๆก็กากบาทแล้วมาใส่ หกสิบห้า นะคะ ต่อไปเรามาดูระหว่าง เก้าสิบห้า แปดสิบห้า เจ็ดสิบห้า หลักสิบตัวไหนคะที่มีค่าน้อย ก็คือ เจ็ดสิบห้า เด็กๆก็กากบาทแล้วเอามาใส่นะคะ ต่อไป เก้าสิบห้า กับ แปดสิบห้า เด็กๆว่าจะเป็นเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือ แปดสิบห้า เด็กๆอย่าลืมกากบาทนะคะ แล้วก็มาเขียนด้านล่างได้เลยค่ะ แปดสิบห้า เหลือตัวสุดท้ายก็คือ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า เด็กๆอย่าลืมเอามาเขียนข้างล่างนะคะ ต่อไปเรามานับกันอีกครั้งค่ะ ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า เก้าสิบห้า นะคะ ค่ะนี่ก็คือการเรียงลำดับจากตัวเลขที่มีค่าน้อย ไปหาตัวเลขที่มีค่ามากนะคะ ต่อไปเราไปดูจุดข้อที่สองกันค่ะ ตัวเลขที่เขาให้มาก็คือ สามสิบหก เจ็ดสิบหก สี่สิบหก ห้าสิบหก แล้วก็ หกสิบหก นะคะ คราวนี้เราไปดูค่ะ ตัวเลขที่เขาให้เรามาแล้วก็คือ หกสิบหก นะคะ เด็กๆก็กากบาท หกสิบหก ต่อไปเราไปดูหลักหน่วยกันก่อนนะคะ หลักหน่วยก็จะมี หก ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ สี่ตัว ต่อไปเมื่อหลักหน่วยตัวเหมือนกัน เราก็ไปดูตัวเลขหลักสิบนะคะ หลักสิบที่เขาให้เรามาก็จะมี สาม เจ็ด สี่ ห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าตัวเลขไหนที่มีค่าน้อยที่สุด ก็คือ สามสิบหก เราก็กากบาทแล้วก็นำ สามสิบหก มาเขียนไว้ด้านล่างนะคะ ต่อไปเราไปดูกันค่ะ เจ็ดสิบหก สี่สิบหก ห้าสิบหก ตัวเลขตัวไหนมีค่าน้อยคะ ก็คือ สี่สิบหก ใช่ไหมคะ เด็กๆก็กากบาทแล้วนำมาเขียนด้านล่าง เมื่อเราเขียนเสร็จต่อไปเราไปดูนะคะ ระหว่าง เจ็ดสิบหก กับ ห้าสิบหก ตัวไหนคะ ก็คือ ห้าสิบหก เด็กๆก็กากบาทและเขียนเหมือนเดิมค่ะ และเหลือตัวสุดท้ายก็คือ เจ็ดสิบหก เด็กๆก็นำมาเขียนนะคะ ต่อไปเด็กๆก็อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามสิบหก สี่สิบหก ห้าสิบหก หกสิบหก เจ็ดสิบหก ต่อไปเราไปดูข้อที่สามกันค่ะ โจทย์ที่เขาให้มาก็คือ เจ็ดสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบแปด หกสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบ นะคะ ต่อไปเราไปดูค่ะ ตัวเลขที่เขาให้เรามาก่อนก็คือ เจ็ดสิบสอง เด็กๆก็กากบาท เจ็ดสิบสอง ทิ้งนะคะ ต่อไปเราไปดูหลักหน่วยกันค่ะ หลักหน่วยที่เขาให้มาก็มี สี่ แปด หก แล้วก็ ศูนย์ นะคะ หลักหน่วยคราวนี้จะไม่ตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆกลับไปดูหลักสิบค่ะ มาดูหลักสิบ หลักสิบมีเลขอะไรกันบ้าง ก็จะมีเลขหกทั้งหมดสามตัว แล้วก็มีเจ็ด หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวเลขที่เหมือนกันก่อนก็คือเลขหกนะคะ เลขหกทั้งสี่ ทั้งสามตัวก็จะมี หกสิบสี่ หกสิบแปด หกสิบหก คราวนี้เด็กๆดูสิคะ ระหว่าง หกสิบสี่ หกสิบแปด หกสิบหก ตัวเลขที่เป็นหลักหน่วย ตัวเลขไหนมีค่าน้อยที่สุดนะคะ ก็คือ หกสิบสี่ เด็กๆก็กากบาทค่ะ แล้วมาเขียน หกสิบสี่ ต่อไปเหลือ หกสิบแปด กับ หกสิบหก เด็กๆว่าตัวเลขไหนมีค่าน้อยคะ ก็คือ หกสิบหก ใช่ไหมคะ เด็กๆกากบาทแล้วมาเขียนค่ะ ต่อไปก็เหลือ หกสิบแปด ใช่ไหมคะ เด็กๆก็กากบาทแล้วลองมาเขียนได้เลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ เจ็ดสิบ เด็กๆกากบาทแล้วก็นำมาเขียนนะคะ คราวนี้เด็กๆทบทวนอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ เราไปดูในส่วนที่สองกันค่ะ เขาบอกว่าเรียงตัวเลขตามลำดับจากจำนวนที่มีค่ามาก ไปหาจำนวนที่มีค่าน้อย ในส่วนนี้นะคะ เราจะดูตัวเลขที่มีค่ามาก โดยตัวเลขที่เขาให้เรามาก็คือ ยี่สิบสาม หกสิบสาม ห้าสิบสาม สี่สิบสาม แล้วก็ สามสิบสาม นะคะ แต่ตัวเลขที่เขาให้เรามาก่อนก็คือ หกสิบสาม เด็กๆก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ กากบาท กากบาทเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวเลขหลักหน่วยกันค่ะ หลักหน่วยที่เขาให้เรามาก็จะเป็น สาม ทั้งหมด สี่ ตัวใช่ไหมคะ คราวนี้เมื่อหลักหน่วยเหมือนกันแล้วเราก็ไปดูหลักสิบค่ะ หลักสิบที่เขาให้เรามาก็จะมี สอง ห้า สี่ สาม แล้วเด็กๆสังเกตสิคะ ตัวไหนที่มีค่ามากที่สุด ก็คือ ห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ห้าสิบสาม เด็กๆก็กากบาทและนำมาเขียนได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็มี ยี่สิบสาม สี่สิบสาม และก็ สามสิบสาม เด็กๆว่าตัวเลขอะไรคะที่มีค่ามากที่สุด ก็คือ สี่สิบสาม ใช่ไหมคะ เด็กๆก็กากบาทและเขียน สี่สิบสาม ต่อไปก็จะเหลือ ยี่สิบสาม กับ สามสิบสาม เด็กๆว่าตัวเลขไหนคะมีค่ามาก ก็คือ สามสิบสาม เด็กๆก็กากบาทและเขียนเหมือนเดิมค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ ยี่สิบสาม เด็กๆก็กากบาทแล้วเขียนค่ะ ต่อไปในส่วนข้อที่สองกับข้อที่สาม คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ฝึกทำเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูปูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ